สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จ่าขวัญบรรลัยยนต์กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรวมๆนะครับตะเกียงที่ผมมีอยู่ในปี 2023 นะครับ นี่ มีทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับ ดวงแรกนะครับ ตะเกียงทหารนะครับ 252 จบปีนี้ผมมีเพิ่มอีกดวงนะครับ 252 จุดยากหน่อย รอให้ร้อนนะครับ แล้วมันจะติดง่าย ตะเกียงตรงนี้สมัยอเมริกามาเวียดนามนะครับ ดวงต่อไปครับ 200A มีไฟลุกนิดหน่อย พอได้ถ่ายรูปนะครับ มาพี่ใหญ่ครับ 228C นะครับ บึบ คิ้วเกือบไม่อยู่ ดีหลบทัน ตัวนี้เป็นบิ๊กเฮดนะครับ หมวกใหญ่กระเช้าใหญ่ เตาก็มีครับ ตัวนี้เตาทหาร ตัวนี้ก็ยุคเวียดนามเหมือนกันนะครับ เตา GI ไฟสวยเลย ชอบนะครับ ถ้าจุดแล้วมีไฟลุกๆแบบนี้ครับ ผมชอบมากครับ ถ่ายรูปชอบครับ สวย เล่นกับไฟอย่าไปกลัวไฟนะครับ หมุนไปเลยครับ ดูสีของเปลวไฟนะครับ สีสวยมากเลย ถ้าสมบูรณ์จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เกือบสมบูรณ์ครับ แต่ไม่ได้จุดครับ นานๆจุดที จบไปแล้วครับ นี่ Coleman North Star LED นะครับ 200A 252 ตะเกียงแก๊สเล็กๆนะครับ นี่ 252 อีกดวง ตะเกียงพิมัตเตาทหารนะครับ แล้วก็ 228C หมวกใหญ่ รวมๆก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ หมดนี้ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่บอกภรรยาที่บ้านไม่ได้ เดี๋ยวเกม ดูรวมๆอีกรอบครับ จบไปแล้วปี 2023 นะครับ 2024 จะมีตังซื้ออีกหรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ